เราจะได้รับเคล็ดลับดีๆนะคะ มากกว่าเคล็ดลับค่ะ นั่นคือกฎแห่งความสำเร็จว้าวนะคะ เวลาเราอยู่ในกฎของกฎหมายแล้วมันดูแบบเคร่งเครียดนะแต่พอเราฟังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะอยู่ในกฎแห่งความสำเร็จ รู้สึกว่าโลกของเรามันเปิดออกดีไหมคะให้เราคิดแบบนี้นะคะ โลกของเรามันสดใสมากขึ้นเราไปอยู่ในกฎแห่งความสำเร็จด้วยกันนะคะ กับท่าน Star Master นพศรทุตาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่จะมา แบ่งปันนะคะ ก็คือกฎแห่งความสำเร็จนะคะผมเชื่อว่าหลายท่านนะคะที่มาทำธุรกิจในวันนี้นะคะอยากประสบความสำเร็จนะคะอยากจะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะมีอนาคตที่สดใสอยากมีบ้านหลังใหญ่ นะอยากจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ถวิลหานะธุรกิจดีๆที่มันจะสร้างรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนให้กับเรานะคะแล้วตัวผมเองก็เหมือนกันค่ะผมเชื่อในธุรกิจอะโทมี่นะเหตุผลที่เชื่อเนี่ยนะมีหลายเหตุผลนะคะซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะแชร์สไลด์ไปพร้อมกับการพูดคุยให้ฟังนะคะในวันนี้ กฎแห่งความสำเร็จ กฎแห่งความสำเร็จวันนี้ที่นำมาฝากทุกท่านเนี่ยมันคืออะไร จากคุณแม่ปอนปอนมาเป็นคุณแม่ปังปัง <laughs> นะคะ ฮิมเนเซโอสู้ๆนะคะทุกท่าน นะหลักของธรรมชาตินะเป็นอะไรที่เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะถ้าเราทำก็คือสำเร็จ ไม่ทำก็คือไม่สำเร็จ นะคะกฎธรรมชาติในการทำธุรกิจอะโทมี่มีแค่นั้นค่ะ นะคะไม่ได้มีอะไรเยอะ ขอเพียงแค่ทำ ก็สำเร็จ นะคะและแน่นอนหลักธรรมชาติเนี่ยนะคะ ถ้าคนไม่ทำเนี่ย มันจะไปนั่งอยู่เฉยๆนะคะแล้วก็รอให้ partner หรือใครมาทำให้เนี่ยนะคะมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เคยได้ยินคำกล่าวที่บอกบารมีไม่ถึงไหมฮะบางคนก็บอกว่า ยังจำได้ครั้งแรกเลยที่ได้ยินก็คือท่าน Star Master ทิพวรรณหรือพี่ปุ้ยของเรานะคะคน ไม่ทำอะโทมี่คือคนไม่มีบุญ <laughs> ได้ฟังครั้งแรกผมก็ยัง นึกขำๆนิดนึงนะคะแต่มันก็คือ ถ้าเราจะมองคือธุรกิจหลายธุรกิจมันก็ดีนะคะทุกท่าน แต่ที่เราหลายคนมองว่าธุรกิจอะโทมี่มันดีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันกัน มันเป็นธุรกิจที่มันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ทำคือได้ไม่ทำก็ไม่ได้มัน win-win นะคะ แต่ถ้า อยู่ในวงการอื่นมันก็อาจจะมีความแบบว่าตั้งใจทำแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ไม่ประสบความสำเร็จแต่ไม่ได้รับรางวัลแบบนี้ค่ะมันมีความลำเอียงบางครั้งโลกมันก็เอียงอะนะคะ แต่ในการแผนการตลาดในธุรกิจอะโทมี่ของเราเนี่ยในระบบของเราเนี่ย มันเป็นกฎธรรมชาตินะคะซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะทำดีก็ได้ดี <laughs> ทำไม่ดีก็ไม่ได้ดี การที่เราออกไปสปอนเซอร์ partner นะคะ แล้วเขาตัดสินใจสมัครสมาชิกกับเรามา ด้วยการที่อยากประสบความสำเร็จ อยากจะมีรายได้ที่ดี นะคะเหมือนอย่างวันแรกที่เราไปสปอนเซอร์เขาเราไปเล่าให้เขาฟัง แต่ถ้าเราไม่หมั่นรดน้ำพรวนดินเอาใจใส่ follow up นะติดตาม อย่างใกล้ชิด partner ที่ไม่เคยทำธุรกิจ network นะคะยิ่งเหมือนผ้าเปรียบเสมือนผ้าขาว นะซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่าง การที่ก้าวมาครั้งแรกนะคะถ้าเกิดสปอนเซอร์ไม่ได้เอาใจใส่ดูแล นะคะให้ความรู้ นะ เช่นเดียวกันก็คือ partner นะซึ่งแน่นอนมันคือไม่ใช่เด็กแล้วใช่ไหมคะการที่เราก้าวสู่การทำธุรกิจก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเรารู้แล้วว่าอันไหนอันไหนดีอันไหนไม่ดี แต่บางครั้งโอกาสมันก็ยังมาไม่ถึงเราทำให้เรามอง ทำให้เราทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเหมือนฝนนะ ฝนก็พยายามมองหาโอกาสนะว่าเราจะทำธุรกิจอะไรที่จะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงให้กับชีวิตเราเพราะเราไม่ได้รับราชการ สมัยก่อนเราปลูกฝังด้วยความคิดแบบนี้นะคะ เป็นเจ้าคนนายคนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากจะมีเงินเยอะๆเห็นพ่อกับแม่ลำบากไม่มีเงินมีหนี้สินเยอะ นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่า เราอะมองหาตลอดสุดท้ายเราก็เจอ แล้วก็เป็นธุรกิจที่สวยงามจริงๆนะยังบอกกับตัวเองเลยว่าเฮ้ยเหมือนเราเกิดมาเพื่ออะโทมี่เลยว่ะยังคุยกับตัวเองอะนะคะ นะเพราะว่า พอเรา แนะนำสปอนเซอร์ใช่ไหมคะระบบอะโทมี่นะคะทุกท่าน มันแนะนำให้เราได้รู้ถึงว่า คุณจะต้องดูแลเอาใจใส่ partner นะคุณจะต้องเป็นต้นแบบให้กับ partner นะต้องเดินเข้าสู่ระบบเรียนรู้ในธุรกิจอะโทมี่นะคะและก็ เราจะต้องลงมือทำ นะให้มากกว่า partner เพราะนี่มันคือธุรกิจเรา แต่ถ้า partner เขาทำเยอะเท่ากับเราเขาก็ต้องประสบความสำเร็จเหมือนเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็คือเกมของการค้นหาคนที่เขามีความฝันเหมือนเรานะคะเขามีเป้าหมายเหมือนเรานะคะฉะนั้นอะโทมี่ก็คือง่ายๆกฎธรรมชาตินะคะเราจะต้องดูก่อนว่าตัวเราเองอะนะคะมีความถนัดอะไร ธรรมชาติของเราเนี่ยเราชอบอะไร เราชอบไหมที่เฮ้ยบอกไปทำธุรกิจอะโทมี่แล้วเราต้องไปช่วยเขาอะ ไม่ช่วยแรงก็ต้องช่วยเป็นของขวัญของรางวัลใช่ไหมคะ เรารับได้ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของเราคนที่มีจิตใจที่กว้างขวางคนที่มีจิตใจถึง เข้าอกเข้าใจคนอื่นมีความรักให้คนอื่นมีจิตใจการแบ่งปัน จะอยู่ในธุรกิจอะโทมี่ได้นานค่ะทุกท่าน บางคนเนี่ยได้เงินไม่เยอะหรอกได้อาจจะอายุแล้วก็เวลาที่จำกัด แต่ก็อยู่กับอะโทมี่นานแสนนานเพราะว่ารักในธุรกิจรักในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติของเราเนี่ยตัวเราเนี่ยชอบอะไรถนัดอะไรนะเพราะว่า อย่าลืมนะว่าในธุรกิจเราเนี่ยเรามีการร่วมแรงร่วมใจอะค่ะสามัคคีคือพลัง นะการเติบโตร่วมกันนี่คือกฎในแบรนด์ของเราในธุรกิจของเรานะคะสมาชิกท่านใหม่ๆที่เข้ามาขอให้ท่านเดินทางจับมือกับสปอนเซอร์ของท่าน นะคะร่วมแรงร่วมใจกัน ให้สบายใจไปเลยค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะมีเป้าหมายนะทำแบบไปเรื่อยๆแต่แบบมีเป้าหมายนะคะถ้าเรารู้ว่าเราเก่งอะไรเราขับรถเก่งเราก็ขันอาสาขับรถ นะคะเรา ถนัดในการพูดสินค้าเราก็ นะพูดสินค้าเวลาออกไปสปอนเซอร์เราก็แนะนำผลิตภัณฑ์เราไม่ถนัดเรื่องแผนการตลาด หาจุดเด่นของตัวเองให้ได้ สองนะคะรู้ธรรมชาติของธุรกิจเพราะฉะนั้นทุกท่านเดินเข้ามาจะต้องรู้ว่าธุรกิจนี้เราเป็นธุรกิจ long term หมายถึงว่าระยะเราจะต้องสร้างนะใช้เวลาระยะเวลาในการสร้างองค์กรสร้างผู้บริโภคนะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาแม้กระทั่งการไปแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เขาใช้วันเดียวปึ้งให้เขามั่นใจเลยว่าโอ้โห มันดีมากอะไรเงี้ยในวันเดียวมันก็คงเป็นไปไม่ได้กว่าหน้าจะใสใช่ไหมคะกว่าสุขภาพจะแข็งแรงกว่าเส้นผมจะดูดี มันก็เลยต้องใช้เวลาค่ะทุกท่านอันนี้คือหลักธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักธรรมชาติว่า นะว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอคนเขารักและประทับใจสินค้าแล้วเนี่ยนะคะเขาจะไม่เปลี่ยนเลยเพราะการที่เขาจ่ายเงินซื้อสินค้ามาแต่ละครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่า เฮ้ยดีมากเลยอะนะ ถ้าแบบนี้นะคุณภาพประมาณนี้นะฉันต้องซื้อเป็นหลักหลายหมื่นแน่เลยนะเทียบเท่า counter brand นะอย่างตัว skincare ของเราใช่ไหมคะแต่เพราะวันนี้มันเป็นแบรนด์อะโทมี่ไง นะมันก็เลยซื้อในราคาที่ถูกรู้สึกว่าธุรกิจมีคุณค่าสินค้าก็มีคุณค่ารู้สึกรักทันที ถ้าเราเข้าใจนะเมื่อเราเข้าใจแล้วรักแล้วเข้าใจธุรกิจว่าอ๋อวันนี้ฉันรอได้ รอแบบมีเป้าหมายนะเพราะธุรกิจนี้จะสอนให้ทุกท่านตั้งเป้าหมายในการกำหนดทิศทางในการทำธุรกิจค่ะ หากท่านทำไปเรื่อยๆแบบไร้เป้าหมายก็จะไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นนะการดูแลเอาใจใส่ นะ partner นะเราคิดดีมันก็จะออกมาดี ทุกอย่างนะต้นไม้จะเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ นะให้ร่มเงาที่ดีรากข้างล่างมันจะชอนชัยไปตามพื้นแผ่นดินนะได้สวยงามได้ลึก มันก็ต้องเกิดจากความคิดดีทำดีเหมือนคนสร้างบารมีขึ้นมานะคะ วันนี้ นะท่านตัดสินใจเลือกอะโทมี่แล้วหรือยังตัดสินใจแน่วแน่หรือยังคะ ที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรมาบ้าง นะผิดพลาดเคยไหมล้มเหลวเคยไหม นะหรือว่าเจอธุรกิจอะไรที่มันลงทุนน้อย แล้วก็มีอนาคตที่สดใสมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนดีกว่าอะโทมี่มีไหมคะ ถ้าไม่มีเนี่ยอะโทมี่ก็คือคำตอบของทุกท่านค่ะ เรามีระบบสู่ความสำเร็จ ระบบที่แค่ทุกคนเอาตัวเองมา plug in หรือว่าเดินเข้าสู่ระบบแล้วก็ออกไปก็เป็นผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ เหมือนท่านเดินลอดอุโมงค์วูบแล้วก็โผล่มานะคะเห็นแสงสว่างนี่ก็คือกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วระบบเราคือแบบนั้นค่ะ เดินลอดระบบแล้วรวยค่ะ นะคะธุรกิจเราขายระบบค่ะ ธุรกิจเราขายระบบ นะคะเราเป็น shopping mall ออนไลน์อะโทมี่ซึ่งจะต้องนำทุกคนทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจนะอย่างฝนเนี่ยก็เป็นทั้งผู้บริโภคและนักธุรกิจ สินค้าอะไรที่มีอยู่ใน shopping mall ออนไลน์อะโทมี่ฝนจะใช้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะใช้ได้ สินค้าที่อยู่ใน shopping mall ออนไลน์สาขาประเทศไทย105 100จะเข้า106ชนิดแล้วเนี่ยเราจะใช้ทุกอย่างเพราะอะไรคะเพราะมันเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ของเรา เมื่อเราทำแบบนี้แล้วเราก็แค่บอกกับ partner บอกกับหุ้นส่วนธุรกิจของเราที่เขาเดินตามเรามาว่าให้ทำแบบนี้นะ เหมือนกับเราจับมือกันเดินลอดอุโมงค์ไปด้วยกันแล้วก็ไปเจออีกทีหนึ่งคือแสงสว่างคือทุกคนกลายเป็น มนุษย์เงินล้านกันแล้วก็คือประสบความสำเร็จค่ะระบบเราเป็นแบบนั้นค่ะแน่นอนค่ะธุรกิจที่เรียกว่าเป็น เสือนอนกินเอ่ยเป็น passive income เอ่ยเราก็ชอบจะเรียกแบบนี้ใช่ไหมคะก็มีธุรกิจคล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่ธุรกิจแบบอะโทมี่นะคะอย่างเช่นนะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เช่าอาคารเช่าตึก แต่เมื่อระยะเวลานานๆไปท่านจะต้องไปจ่ายค่าบำรุงรักษาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเพราะตึกมันเก่า มันมีอายุ แต่สินค้าอะโทมี่ใช้แล้วหมดค่ะมันเป็นสินค้าที่สิ้นเปลืองและเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ไม่ซื้อไม่ได้ไม่ใช้ไม่ได้ค่ะต้องใช้ค่ะ จะเกิดสงครามหรือโรคระบาดก็ยังต้องใช้สินค้าค่ะ ที่จำเป็นไม่มีใครไม่สระผมเป็นปีๆเนี่ยก็คงจะเป็นคนไร้สติที่เดินข้างถนนที่เราเห็นในประเทศไทยนะ นะแล้วก็มีอีกหลายอย่างค่ะเป็นนักร้องก็ดีนะหรือกินดอกเบี้ยธนาคารกี่ปีแล้วคะถึงจะรวย นะแต่รายได้ที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจอะโทมี่เนี่ยมันเป็นทวีคูณกันทุกท่าน วันนี้นะคะหลายท่านเป็น auto sales master ภายในสิ้นปีนี้ท่านจะสามารถที่จะแตะรายได้เดือนละ 300,000 บาทได้ค่ะ ถ้าทำดีๆอย่างเข้าใจ นะคะเรามีสินค้าทุกอย่างค่ะจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้ก็คือในเรื่องของสินค้าเราดีมากๆนะ นะสินค้าของเราดีมากใครซื้อไปเนี่ยตอนนี้ฝนจะชอบพูดตัวเลขตรงนี้มากเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เป็นสถิติที่มันสร้างความเชื่อมั่นให้หลายคนมองออกว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าท่านแค่กระจายสินค้าแล้วบอกผู้คนในการโปรโมทแบรนด์อะโทมี่โปรโมทสินค้าเนี่ยนะฮะแล้วคนก็ใช้สินค้าแล้วกลับมาซื้อซ้ำถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยอดเยี่ยมที่สุด และอีกตัวเลขหนึ่งก็คือที่มันทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำเพราะมันดีและถูกซื้อไปแล้วเขาไม่มีคืน ต่ำมากนะฮะอะโทมี่เราคืนสินค้าเนี่ยแค่วัดได้แค่ 0.21% ซึ่งถ้าเราปัดลงก็คือ 0% นั่นเองค่ะทุกท่าน สำหรับยี่ห้ออื่นเนี่ยสูงหมดนะฮะมีเยอะกว่าเรา นะฮะ แบบนึงนะ เรามาดูค่ะ วันนี้นะคะฝนอยากจะบอกว่า ทัศนคติคือทุกอย่างเนาะ ความคิดเนี่ย กฎแห่งความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ภายในของเราอะค่ะ อันนี้คือคีย์เลยนะคะ กุญแจของความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ภายในของเราถ้าวันนี้เราคิดว่ามันเป็นไปได้มันก็จะเป็นไปได้เราคิดว่ามันสำเร็จยังไงก็สำเร็จค่ะ แต่ถ้าวันนี้ท่านก้าวเข้ามาโอเคท่านอาจจะยังไม่มั่นใจเพราะอาจจะยังไม่ได้ใช้สินค้า 100% อาจจะยังไม่ได้เรียนรู้เท่าเยอะจนรู้ว่าอะโทมี่มันเรามั่นใจกับมันได้หรือยังนะคะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานิดนึงใช่ไหมคะจนกว่าท่านจะมั่นใจสินค้าเรียนรู้ในระบบแล้วก็เห็นผู้คนมากมายที่หลากหลายอาชีพหลากหลายฐานะเนี่ยประสบความสำเร็จ ทุกคนเกิดจากการกำหนดความคิดค่ะว่า ฉันสำเร็จฉันสำเร็จฉันสำเร็จเหมือนกับตอนแรกที่ฝนเริ่มต้นนะคะฝนเดินเข้าสู่ธุรกิจอะโทมี่เนี่ยเพราะอยากประสบความสำเร็จสะกดคำนี้ออกก็เลยประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ค่ะ พอเจอปัญหาและอุปสรรคนะไม่ใช่ว่าไม่เจอนะเจอมากมายอะค่ะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ไม่เคยเก็บมาคิดเป็นอุปสรรค นะปัญหาทุกอย่างฝนมองเท่ากับเม็ดทรายค่ะเป้าหมายของฝนเท่ากับภูเขาสูงสูง มันมองเห็นแค่ตรงนั้นนะคะมองเห็นแค่ยอดเขาพออยากจะท้าทายตัวเองปีนขึ้นภูเขาไปคว้าอีมิเลียนเดือนละ 3-6 ล้านบาทปีละ 50-60 ล้านบาท มันคือเป้าหมายสูงสุดของเรานั้นเป้าหมายใหญ่ นะดูตรงนี้ค่ะเป็นการทดลองข้าวนะ ดู day หนึ่ง นะคะมันก็ปกติอยู่เนาะพอวันที่6ละคะ ข้าวมันบูดทั้งสองอันนะ แต่ไอ้กระปุกด้านซ้ายเนี่ยบอก คำไม่สุภาพเท่าไหร่นะ <laughs> กูเกลียดมึงไปตายซะอย่างเงี้ยถ้าเราพูดทุกวันทุกวันอ่ะเหมือนก็บอกตัวเองว่ามันยาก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  บอกทุกวันอ่ะเหนื่อย ท้ออย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็บอกท้อสักพักหนึ่งก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็บ่นให้สปอนเซอร์สักพักหนึ่งก็บ่นให้ partner อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องคอยเตือนสติตัวเองตรงนี้ให้ได้กำหนดความคิดให้ได้พอกำลังจะคิดจับตัวเองมานั่งขัดสมาธิแล้วนั่งสมาธิเลยค่ะ <laughs> หรือฟังคลิปวิดีโอหรือหาอะไรมาดูก็ได้นะเพื่อเลี่ยงแล้วออกไปจากจุดและอารมณ์ลบๆแบบนั้นให้ได้ นะ partner จะว่ายังไงสปอนเซอร์จะว่ายังไงอู้ฉันรักเธอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะ พูดในเชิงบวกแบบนี้ทุกครั้งค่ะนะคะ แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเนาะนะคะนี่เป็น day 7ใช่ไหมคะเชื้อราก็จะเกิดขึ้นนะคะกับกระปุกที่มันดูเหมือน มันได้รับแต่คำลบๆอะนะคะแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเชื้อราจะน้อยนะคะเพราะว่าฉันรักเธอนะเธอทำได้นะเธอทำได้นะทุกคนสำเร็จทุกคนทำได้ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้แค่ทุกท่านฟังเสียงฝนเนี่ยที่พูดตอนนี้ทุกท่านก็รู้สึกดีแล้วใช่ไม่ใช่ถ้าใช่กดหนึ่งมาค่ะ ทุกคนสำเร็จทุกคนทำได้ทุกคนสำเร็จทุกคนทำได้ทุกคนสุดยอดเลยเนี่ยแค่ฝนพูดอย่างเงี้ยทุกท่านก็รู้สึกมีพลังแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกฎที่ทรงพลังที่สุดของชีวิตก็คือล้วนแล้วเกิดมาจากความคิดค่ะทุกท่าน นะคะ กำหนดค่ะว่าตัวเองยังไงก็ประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้นะคะก็คงฝากไว้แค่นี้ชีวิตที่มีคุณค่าคือการได้ทำเพื่อคนอื่นคำซามิดานะคะ